สวัสดีครับเด็กๆ และนี่ก็คือเมียร์แคตนะฮะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีความน่ารัก และโดดเด่นเรื่องพฤติกรรมทางสังคม นี่คือข้อมูลสั้นๆครับ หนึ่ง. ตระกูล อยู่ในตระกูลเดียวกับพังพอนและชะมด ถิ่นกำเนิด ทะเลทรายและที่ราบแห้งแล้งในแถบแอฟริกาใต้ เช่นทะเลทรายคาลาฮารี ลักษณะ ตัวเล็ก หนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม มีขอบตาดำ ช่วยลดแสงสะท้อนจากแดด และมีเล็บที่แข็งแรงมากเพื่อใช้ขุดดิน สอง. พฤติกรรมที่น่าสนใจ นักเฝ้ายาม ชอบยืนสองขาชะเง้อคอเพื่อตรวจดูภัยอันตราย โดยสมาชิกในฝูงจะสลับกันทำหน้าที่เป็นเวรยาม สัตว์สังคม อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ เรียกว่าม็อบหรือแคลน ประมาณ สิบถึงสามสิบ ตัว มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจน ทั้งหาอาหาร ดูแลเด็ก และเฝ้าระวังภัย ที่อยู่อาศัย ขุดโพรงดินอยู่ใต้ดินลึก ซึ่งมีทางเข้าออกหลายทาง เพื่อใช้หลบหนีศัตรู สาม. อาหารและการล่า อาหารกินแมลงเป็นหลัก เช่น หนอน จิ้งหรีด รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก และที่พิเศษคือ พวกมันมีภูมิต้านทานพิษ สามารถกินสัตว์มีพิษอย่างแมงป่องหรือตะขาบได้ การหาอาหารมักจะออกหาอาหารในตอนกลางวัน และจะรีบกลับเข้าโพรงเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เกร็ดน่ารู้ เมียร์แคตเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก มีการสื่อสารด้วยเสียงที่แตกต่างกันมากกว่า สิบ แบบ เพื่อระบุประเภทของภัยอันตราย เช่น บอกว่าเป็นศัตรูมาจากทางอากาศหรือทางบก อะไรประมาณนี้ครับ